Nó vâng Đó khởi mà đi hạt Ồ Ờ Dạ đấy xào chói ấy Đấy mà đi hạt Nó nó vừa khởi huyên xuống với chắc là nè Nó Khởi khuyến phụt Xếp bừng luôn xào chói Khẳng này nếp bị tẩy giá hẳn nè này tẩy giá Ờ Chừng nếp màu nhắn rồi nè Ờ, ở tập bộ phải tổ cái này hơn bỏ Ồ đôi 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 Nó Thằng tụi nó vì đông cái thằng này cái hit hoa, thằng này có tàu bù vô Thế cái tàu bù chẳng có sao cho Ồ mặt hẹc mà, mà lèo Nè nó Cái <laughs> được phốt bỏ thằng này Đến văn lùm Ồi nó Hê Mẹ đi đổ cái đồ. thằng này cả nó

เปิดภาพขึ้นมาในมือนี้พี่น้องไงเนาะอยู่ที่อยู่ทางเนาะของอสาวเตวเนาะพี่น้องเนาะสาวเตวหรือว่าสาวจอยสาวพลเนาะพี่น้องเนาะทีทางติดกันนั่นแหละพี่น้องเนาะเนาะจังไลยก็ต้องโคกาบทักทายสบายดีครับพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสู่ขู่สู่คนน้อพี่น้องเนาะเอาไว้สิเป็นพี่น้องทางพังลาวพังไทยต่างประเทศนั่นเองนะพี่น้องเนาะเพยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง พองเบาเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเนาะมืัอนี้พบเจอกันก็เบาเวียดนะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเนาะช่วงบรรยากาศค่อยคั่มต้องเล้งพี่น้องเองมาก็โอ้ยพี่น้องเนาะทีงานอนไรเพิ่นอ่าอยู่ที่อยู่ทางชาวเต๋อเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าช่วยกันนิดอ่ากระตุเบือนพื้นเพื่อนไพ่พี่น้องเนาะทางอ่าเพื่อนสาวฝนเพื่อนก็เป็นยังไงน้องพี่น้องเนาะอ่านั่นบาดาลเพื่อนน้องพี่น้องเนาะไปเจาะเบิ้งกันหน่อยา้อ เนาะทางลูกทางป่้เราแบบยังกนาเนี่ยลูกเนาะกรไดป๊อทมาแบบนี้ใช้งานไหนเนาะโอ้ด้ยด้ดยเอาสบายดีสบายดีเนาะดพูงกุยย่เนาะ เพื่นอันนี้ไม้ก้อนนะจึงได้เช็ดยังมันในบเห็ดวนบบเออโดยโดยสบายดีสบายดีเนาะโดสบายดีเป็นไงใช่งานดีอยู่บ่กัวนเกาอยู่เนาะอืมงเห็ดววเห็ดแบบกวงเลยนี่เนาะอืมหม่ม่ใ่นี่เอออยู่จนี่อ้ Để nó nói nhìn cái nhanh ăn như bỏ này hoa wow, đó kì. cười Nằm à, Cọc nằm đầy phân Đó cái đằng nó Bạc à, này đi đó bát này Chú ơi xài đầy lưới nó Nhưng bố đi xài nhưng bố mi nhắn lưới phải nó à, Chắp ở bếp cho cho ở đây này <laughs> ตักแล้วบาทนี้งัวก็สิบได้มาแม่มาเฮียงละบาทนี้ตัวพี่น้องครเนี่ยต่มีไม่มีรักเนาะมากันน้ำตรางเฮือนเล่นนี่เนาะรักเสานี่พี่น้องเลยถือว่านี่นี่แมนเรียบร้อยแล้วเนาะทางด้านเฮือนเนาะ เอี้ยมพายเอีมยังนี่ขึ้ยินข่าววันนี้มีข่าวดีเรื่องเสาโบฉุมเจ้าโดยโอ้เจ้าต้นก่อคิบสองต้นทางเสาบุญเพิ่นบโเพิ่นเยอะมากเมื่อใดก็นี่ก็สร้างร่มกาลลำบากแน่นะครับเราทำมาเขาได้นะหนวดยังเขาไม่พอได้เออ วอดีเินเพิ่นว่าโอ้ยมีข่าวดีมาให้ทั้งเสาผลกับผัวเล่าซั่นเนาะฮ่าโทมื่อนั่นเป็นเสาเป็นหยังเนาะมีแตเสาห่นบ่โดยเสาอากาศเขาวดี2กัมีช้างอย่างนี้ตั้งเสาขึ้นแกะโอ้มีงบตั้งเสาตั้งหยังนําโอ้โดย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 ดีใจนําดีใจนําเนาะเออตั้งเสาอีหยังมีงบค่าช้างพร้อมเโอ้ ฮักแล้วฉันนี่โอ้ยดูผุนก็อยู่นะเม่ตู้พุ่นเนาะเม่ตู้ไปเ่าพุ่นพี่น้องเลยพุ่นเ่าได้ลานโอ้ยฮักแล้วนี่โอูโก่งโกยอยู่นี่โน้อยน้องี่น้องเนาะได้ลานนี่แล้วป่ะนี้เนาะได้ลูกเอี้ยงแหะปุนนั่นก็จอดๆมากเลยเนาะระวังเี่ดอกเคยมานีิ่งักอ้ย

thằng tù đó vì đong người thân ní cái hết, hoa tung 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 tăng น้องท่านฮู้เอาแล้วแต่ง้อแท้บาดนี้อันนี้บ่ได้4ดอกนี่คือเอาใหญ่แท้ดอกก็ใหญ่เออไปๆๆนาะงนั้นถ่าอยู่หั่นแต่ว่าเฮือนเจ้าสิตั้งอยู่นี่ด้บ่ได้ตะนี่นีเออเฮียงกันเลยเฮือนหลังเก่านี่บ่ได้มาเนาะเนมูลเนมูลมาเไม่เท่าดีแล้วไม่เท่าให้เนาะ เจ้านี่บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะเออแถวบ้านนั้นผมจักแถวบ้านนะกอยคกนะกอยเคคุณบ่จักนี่เมืองคงเมืองคงูโอ้เจาวันเจริญวันมาไก่เด้นี่เนาะโอ้ยโดยๆๆๆไปพ้อกับม่สาวผลเพิ่นได๋ซะนี่ไทยโอไปเฮ็ดงานอยู่ไทยโดยอพ้อกันอยู่ไทยพุ่นบ่บ่ได้ฮู้อีหยังเด้พี่น้องเนาะเฮ้ยไทย ได้เมื่อเยี่ยมเมื่อยาบด้วยทำไะจะเป็นกะเมื่ออยู่เราเทอมาจะเป็นนะไรกะทียนกะบนเมื่อเจ้ามาอยู่พี่ได้จักปีละสี่ปีสี่ปีเลยอ้ยู่นี่กับจะเป็นกับแตนเมื่อถึงวันไก่ขาลูกกำลังไก่เลยโอ้โหเธอไก่เอ้เมืองคงเนาะเจียงสารวันทุกีน้องเลย หมดเลยเหมือกล้ๆก่าเนี่ยพังเบาหนิเฮ้ยแต่ก็เสียสองสองคนมากกับกากับคนงานกันไหวนะเออก็ถ้าชาวพฝนมันเมื่อยอยู่ปะกะเมื่อยในตอนแม่บัทธุ์่้าเก็บไปเกี็บเขาในทะเลาะนะเออปีนี้คือยังได้เมื่อได้ปีเนาะด้วยเออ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 คือเอาเนี่ยปีน้องเนาะเอาลูกเอาเมียอยู่ไกลเราก็ได้ เที่ยวไปเที่ยวมาแน่เห็นนั่นใดเนาะเวียกนั่นจํเป็นก็ได้เมื่อมีเวียกมีงานพี่น้องเลยเราบุญเวียกเป็นอยู่พี่แล้วเงินคํากัแก้วแน่เนาะค่ารถค่าล่างมันค่อนข้างนักพี่น้องเนาะเอัล่ะนงถือว่าได้เฮือนีพี่ถือว่าดลยบานี้ทบสิบ่ได้เมื่อเลยล่ะ ตัวเอ่อเป็นแหเป็นชายนี่ยังเนาะเจ้าเนาะเป็นแหเป็นชายเป็นเล็กเป็นหยังพี่น้องเอ้ยปังบนี่มีแต่เสาแล้วก็ตั้งเสาเนาะอบ่าสร้างตั้งเสาหันเราพี่น้องนี่คือว่าช่วงอื่นนี่แม่นยังเบิดได้จักหาลักนี่อยู่เนาะมาใส่อีกช่องงานช่องงานพี่น้องเอ้ยมันจังแน่นจังนาขึ้นไปอีกแน่ ได้มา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 ใช้จิตออกได้บ่ตะปูอยู่พี่พี่ตีมีอยู่บ่ได้อยู่บ่เออ <c oughs> พี่นดองไงไอ้ย <c oughs> ู u, มีตะปูตะปูครอบ ปัญญงบันเนาะเพราะได้ฟาดนะเสื้อผ่าใช่เนาะบัญญามาสะเครื่องสะคอง,คองตบผ่าตบแค่พี่้องเลยเนาะก็ได้ตากใ่โอเคละสูตรตอกข้อเพื่อนนึ่งไม่ทำมาดาได้เหเออ่า ต้องวัดให้มันนั่นก่อนบ่หรือได๋หรือว่าตั้งบัดจักวัดซื่อๆบ่เออเปล่นวัดเห็นบวบมันหยังแน่จ้ดอกเออคันเฮาถึงีงมันแตกบ่ดโอ้คันว่าวัดีได้เออบ่มีโอกาสแตกเออแต่ละคนแต่ละสูตรต่างกันนี่เนาะ บาทยังบาทนี้โยโว้ยแค่นี้แต่ไม่ก็เป็นของเจ้าของเนาะจับใสจรถโอเคพี่น้องในบาทนี้ยโอ้ยคักแล้วคักแล้วเธอต,ต้องเห็นประตูขังนี่เนาะบูชงประตูขังนี่นอโอ้ยงานเขาเลยเจ้าทางนี้เป็นบปเสียไรอีกบ่ ดเดินคุูชัยเนาะอาบาดนี่โอ้ยคักแล้วคักแล้วตอนใดเนี่ยนี่ก็ได้พี่น้องเลยอืมใม่อ่อนไม่อ่อนเนาะกับมันลักมันห่างแน,น่นแล้วเนี่ยสี่ลักหนึ่งเนาะส่องเลยสามลักพี่น้องเนยพอดีนี่ถือว่า,ายอย่างห่างอยู่ นะและบาทนี่ตัวไม่โอ้อยเนี่ยตัวมันเข็งนี่ไม่ตัวมันนกกอนนี่ไหมพักก็แล้วนี่ <laughs> Nó <laughs> <laughs> thì qua hà lắc hà nhân cái ngang nè lặng cái đài bi nóng này tên là lắm như kha khách đắp nè này nhìn nè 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 Lẹt tony, hèn đi. Mày ăn mũi mày nha, nó. Mít mày nó yé nó, nó. Mmm. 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 bưng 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 Mmm. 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 มาสับทางอยู่เอาแล้วเจ้ามีแต่้นยตัวน้อยอยู่กันนี่เนาะโอ้ยกด้งจงอยู่บาทนี่ไล้บาทนี่เอาเอาน้อยหนึ่งบนเรือนี่ไดประมาณนี้เนาะโอเคโอ้ยต้องใส่ลักหนึ่งพอดีรอกนี่ ใหม่แล้วนะโคตรคักกฤดีเนาะแล้วเจ้ากระหาอาลักมาใช่อีกลักใส่มันยืนมันจัง่งกันดีนิดหน่อยก็ได้แหละอันใดเนาะดามขอ้อนก็ถือว่ามาตรฐานเฮงลีเนาะเห็ดเองเลยเนาะโอ้ โอ้โหครักปานยังบาทนี่ด้ลักอีกเนาะมาใส่บนกลางพี่น้องเลยโอ้ยครัเนี่ย,าาย,ยแต่ว่าไม่ได้แล้วหมูนี่เหล่าบาทน,นี่แมนได้ได้ใส่อีกลักหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นบาทน,นี่อะไรเนาะ

คือทั่วยังไหวมันกะยืดอายุในการใช้งานปีง่ายนึงเนาะใจงัวมอมาบัดฮะถูใช่หนูฮังเอาเลยพี่น้องเลยงานเข่าเลยอันนี้ยังว่ามากันยังข้าหัวข้าเคเน่วัวนี้ก็โอ้ย ย้ำเขาสักเครื่องสักของเนาะพอได้บอลตากย้อนได้หนิคว้าเทต้าไม่เราเห็ดทั่วเห็ดอย่างมันและพี่น้องเลยกว่าแบ่งเบาไปอีกโยนนิดนึงเกี่ยวกับดินแก่นบ่อนโอ้ทางดินแก่นพื้นโพนโอ้หัวโพนบ่อนี่นะ โอ้ยเสียมกันเนาะเหียนบุ้นเลยหนักนักพี่น้องเนาะเสียมแล้วเหียนบ่้นเลยใจบาทเลยโอ้ยเนาะหันก็ได้แล้วพอมันจังคึ้งน้ำกันฮะ ตัเสียมกันผู้ชเนาะเด้เสียมคุทอนสั่นเด้อนี่เออไปสิ่นอ้นขุดบ่อได้ขุดบด้ใส่นอกบ่ตัวนี้เออไหนเงินก็ได้เนาะเออโอ้คักแล้วบาดนี้มันคืออยากเดงๆบ เดมหนึ่งโอ้ยบาทนี่เนาะอะดูละบาดนี่ลูกมันทั้งลูกทั้งเมียแท่พี่น้องเลยเนาะซุมเพิ่นนี่เมียกับหาพันพื้นไว้ดังไฟหนึ่งเขาทั้งผัวก็ไม่ให้ทั่วตัวนี้ขยันขนาดอะด ักก,กมีแต่คนดูคนมันอยู่องค์กันที่แดดมันยังดีเนาะเนาะมีแต่คนเป็นวัดเป็นไนอเนาะทั้งนั้น่งจูดระบ,บาดน,นี่เน็ดเนาะมันจะทันใหม่อยู่บ่าชาวพนคือยังดิบดอยู่ใหม่อยู่ตีโอ้ยโดยสบายดีสบายดีเนาะโดย chụt quân lúc cúi cửa thằng này nó bị đồng cái nị thiếu mà tát thì nó bên đấy cứ tát nè. Pô đi mà, ỷ bùp phách. đi bỏ. ngoài hôm không hôm ở đây tôm cám nè, cà pho. rồi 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 bị ผมเอาไว้ต้นมะขามรอวะต้นบ้าไงเนาะต้นขามก็ได้โอ้ยกินชงกินแชลสบายแล้ววันนี้ควนกุ้มเนี่บัตรนี้เนาะบัตรนี้มีเตะว่าจะพากันอ่าทางนี่เปลนนะบัตรนี้เนาะเออเออเออเฮ็ดบัตรที่นี่มันเปลี่ยนถือว่าบัตรเฮ็ดเบียฮ็ดงานสะดวกสบายได้พี่น้องเนาะ ไปทางใดมากทางใดย่างสะดวกสบายถือว่ามันโอเคแล้วนะพี่นอ <c oughs> ออ้อนนงมมอหมดแล้ว <c oughs> เต็มไปแล้วบาทนี่เนาะ <c oughs> โอ้ยเห็นได้ได้ได้อยู่บ่อ,บอดูเอาขึ้นอีกบอ่อ <c oughs> แต่เนาะ <c oughs> โอ้ยเนียนข้าวปันหยังบาทนี่เอเอ ักแล้วพี่น้องเนาะเอ่อเักแล้วพี่น้องเนาะนะโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ทางโมย็ดเองด้วยใจกดโลตาพีแล้วเนาะไปเพียงแค่นี้แตก่อนนะพี่น้องเนาะที่ตัดการรายการขอโทษขอภัยน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อทางในี้ทางโมยัดเองด้วยใจขอการออว่าสบายดีพี่น้องเลย